เค
สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Love Golf 18 หลุมกับออมสินอย่างเป็นทางการนะครับ
โอ้ ค่ะ
ร้อยประมาณ 50 หลาถึงธงนะครับ ในมือผมก็ถือเหล็ก 7 นะครับ ลูกมาอยู่ทางด้านขวาของกรีนนะครับ chip run ด้วย pitching นะครับ ก็น้ำหนักเข้าไปอยู่ในวงกิฟนะครับ หลุมนี้เป็นพาร์สี่สั้นนะครับ วางตัวด้วยไฮบริดประมาณ 200-210 หลานะครับ ระหว่างบ่อทราย 2 บ่อนะครับ approach ลูกนี้ประมาณ 130 หลานะครับ หลุมนี้เป็นพาร์สี่ยาวนะครับ ผมรู้สึกว่าแฟร์เวย์แคบนะครับ ก็เลยทีช็อตมาด้วยไม้3 เหลือระยะถึงกรีนประมาณ 190 ครับ ตีไฮบริด cut fade นะครับ เลยมาทางด้านหลังกรีนนะครับ ก็เล่นยากนะครับ ลูกนี้ ลูกอยู่สูงกว่าเท้าใน rough นะครับ ผมใช้ wedge 50 นะครับ แล้วก็เปิดหน้าใบนะครับ
อืม
พี่แคดดี้แซวนะครับ ว่าตีตรงๆนี่เบื่อไหมนะครับ ไม่เบื่อนะครับ เพราะว่าไม่อยากหาลูกนะครับ กลัวลูกหายครับ ธงปักชิดอุปสรรคน้ำด้านขวานะครับ ผมก็ไปทางด้านซ้ายนะฮะ ไม่ได้เล็งธงนะครับ เล็งแผ่นดินใหญ่นะครับ ลูกก็เลยมา หลังกรีนนะครับ ช็อตนี้ผมใช้ wedge 50 นะครับ เปิดไปเหมือนกันครับ เล่นเป็น bounce slice เข้าไปนะครับ Mindset วันนี้นะครับ ผมจะพยายามเล่นพาเกมนะครับ แต่ถ้าวางตัวหรือว่ามีปัญหาระหว่างที่ตีออกไปนะครับ จะปรับแผนไปเล่นโบกี้เกมนะครับ ถ้าเสียเนี่ยจะไม่ยอมให้เกินโบกี้นะครับวันนี้ ลูกนี้นะครับเป็นลูกเล่นยากอีกลูกหนึ่งนะครับ ผมกำลังซ้อมสวิงลมนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หัวไม้ หัวเหล็กนะครับแซงมือนะครับ เพื่อให้ใบเหล็กผ่านลูกได้ไปตามแนว slope นะครับ หลังลูกนิดหน่อยนะครับ
ไม่ถึงหรอ
ตีวางตัวลูกเสิร์ฟนะครับ ประมาณ 210 หลานะครับ ไปที่ flat area ของหลุมนี้นะครับ
ชน
พาร์ 3หลุมนี้เป็นกรีนเกาะกลางน้ำนะครับผม ลูกกอล์ฟเราม้วนไปลงบ่อทรายซ้ายนะครับ จริงๆหลุมนี้ถ้ากลับมาตีใหม่จะออก driver นะครับแล้วปล่อย cut fade นะครับน่าจะดีกว่านะครับ ธงอยู่ระหว่างบ่อทรายหน้ากับหลังนะครับผมก็เล็งซ้ายบ่อทรายนะครับ ไม่ผ่านอุปสรรคนะครับ นี่เป็น game plan ของผมวันนี้นะครับ แล้วก็ชิปนะครับ ก็ยังดีกว่าไประเบิดทรายนะครับ
ค่ะ
ไฮบริดหลังลูกอีกแล้วนะครับเกือบตกน้ำนะครับเลยน้ำมานิดนึงนะครับ ช็อต2ก็เลยขึ้นไกลนะครับ260หลานะครับผมมีหัวไม้3นะครับ ก็ตีอยู่ระยะประมาณ230นะครับ ลูกมาอยู่หน้ากรีนนะครับ ออฟอยู่ทางด้านนู้นนะครับด้านหลัง background นะครับ ลูกหลุดแฟร์เวย์มาด้านซ้ายนะครับ จะเป็น slope rough แบบนี้นะครับ ผมตีเหล็ก9ไปติดต้นไม้ด้านบนนะครับเหลือ ระยะขึ้นอีกประมาณ70หลานะครับ ตีด้วย wedge 54นะครับ166หลาถึงธงนะครับผมตีด้วยเหล็ก6นะครับ
ทะลุบ่
หันมานี่คือ carry ก็เลยธงแล้วนะครับมาตกอยู่ด้านหลังนะครับ
ลง
ระยะ 100 หลาก็เวท 50 นะครับ มาได้พัตต์เบอร์ดี้นะครับ ลายที่นี่ยากจริงๆนะครับ บนกรีนนะครับ มาดูพาร์ 3หลุมนี้ดีกว่าครับ 180 กว่าทวนลมนะครับ ต้องตีประมาณ 190 นะครับ ในมือผมถือไฮบริด 21 นะครับ ธงอยู่ใกล้บ่อทรายไม่ไปนะครับ เราไปทางด้านซ้ายของธงนะครับ กะว่าถ้าเลยก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลยจริงๆนะครับ มาอยู่ฟินหลังนะฮะ แล้วก็ได้ทำ up and down นะครับ ก็ดีกว่าตกบ่อทรายนะครับ นี้แก้ไขใช่ไหมครับ ก็ตั้งเป็นโบกี้นะครับ พัตต์พาร์จะได้ไม่ต้องเกร็งนะครับ ผมมาครั้งแรกนะครับ หลุมนี้ไม่มีน้ำซ้าย driver ก็เลยปล่อย cut fade นะครับ
อื
มาอยู่ตรงนี้นะครับ
ม
ด้านขวารับของแฟร์เวย์นะครับ ลูกไปตกบังเกอร์ซ้ายด้านหน้านะครับ หลุมนี้ถ้าวางตัวจริงๆนี่ควรจะออกทางด้านซ้ายนะครับ เป็นพาร์ 5ที่สามารถทำ2 on ได้นะครับ
อืม
ระเบิดทรายด้วยเวท 50 นะครับ
ห้า
เปิดหน้าใบนะครับ
โฟ
หลุมนี้ลองทำ one on ดูนะครับ ลูกก็ fade นะครับ แรงมากเลยครับ เกือบจะสไลด์ไปด้านขวานะครับ ของกรีนนะครับ ผมก็เสีย drop 1ทีนะครับผม เพราะว่าอยู่ใน unplayable line นะครับ
これはいったよ。ほら、ほら。
210 หลาถึงธงนะครับ อยากทำ2 on ในพาร์ 5หลุมนี้นะครับ ตีหลังลูกมานิดนึงนะครับ ก็เหลือ 75 หลานะครับ ในมือผมตีด้วยเวท 54 นะครับ ลูกก็เลยนะครับ <laughs> มาอยู่ทางด้านหลังอีกแล้วนะครับ วันนี้เลยทั้งวันเลยนะครับ หลุมนี้ถ้าได้กลับมาแก้มือใหม่นะครับ จะตีไม้3นะครับ แล้วก็ปล่อย cut fade เข้าหากรีนนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังกรีนนี่เปิดโล่งมากเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งหลุมพาร์ 5นะครับ ที่สามารถตี 2 ถึงได้กรีนได้นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นไปตามแผนนะครับ เป็นโบกี้เกมนะครับ แล้วก็มีพาร์กับเบอร์ดี้นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ สกอร์ก็ออกอยู่ที่ 41 42 83 คะแนนนะครับ อยากให้คนดูนะครับ ที่กำลังพัฒนาเกมกอล์ฟนะครับ อยากจะเบรก 90 นะครับ ลองนำโบกี้เกมนะครับ แนวคิดนะครับไปเล่นนะครับ แล้วก็ใครนะครับอยากได้คลิปแนะนำวิธีคิดหรือว่าเทคนิคการตียังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็จะมีโปรโยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเข้ามาให้ความรู้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณบริษัท Alpha Tool Asia ด้วยนะครับ คุณวาตานาเบะซังนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคนดูทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องกอล์ฟช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ